สวัสดีค่ะ วันนี้เพตราจะมาทำอะไรคะ
ล้างจมูกให้ดู
พูดดังๆสิคะ
วันนี้จะล้างจมูกให้ดูค่ะ
โอเค วันนี้เพตราจะมาล้างจมูกให้ดูนะคะ ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้นะคะสถานการณ์โควิดเนาะก็เลยจับเพตราล้างจมูกทุกวันนะคะ เวลาอยู่บ้านเนี่ยช่วงที่เพตรามีขี้มูกก็จะล้างเองนะคะ ทีนี้เขาโตแล้วค่ะเขากำลังจะทำเองอะเพตราต้องบอกเพื่อนๆว่าขั้นตอนแรกเราต้องทำอะไรก่อนคะตอนล้างจมูกเราต้องเทน้ำเกลือ เราใช้น้ำเกลือทั่วไปแบบนี้เลยนะคะ หาซื้อได้ตามร้านขายยา เทลงไปในไหนคะใส่แก้วโอเค เทน้ำเกลือใส่แก้วโดยประมาณนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปทำอะไรคะ แล้วก็ต้องมีไซลิงเดี๋ยวก่อนบอกเพื่อนๆก่อนต้องมีหลอดฉีดยาแบบนี้นะคะ
แล้วก็คนค่ะ ถ้ามีดอกสีแดงแบบนี้นะคะ
ค่ะ แล้วก็ต้องมีหัวล้างจมูกที่เป็นจุกล้างจมูกแบบนี้
มีหัวล้างจมูกแบบนี้ค่ะ
จุกอยู่ไหนคะลูก
นี่ค่ะ
ใช่ โอเค
ไม่อยากเปลี่ยน
ไม่ต้องเปลี่ยนค่ะ อันนี้ของเพตาอยู่แล้ว อันนี้เก็บไว้ก่อนนะคะ อันนี้คุณแม่ก็เพิ่งใช้อ่ะแล้วก็เสียบเข้าไปที่จุกแบบนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ตุนใช้อยู่ที่ 10 cc นะคะ ของเพตราอยู่ที่ 10 cc แล้วเราก็ดูดน้ำเกลือขึ้นมา <laughs> ต้องมีคนด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะเพตราเดี๋ยวมันจะเปียกเสื้อมิกกี้เมาส์ของเพตรานะคะ คุณแม่จะต้องเอาผ้าเช็ดตัว ห่มไว้ก่อนอย่างนี้ เพื่อที่จะให้เสื้อเพตราไม่เปียกนะคะ ไม่เปียกออกมา โอเคไหมคะอ่ะมือออกมาได้ไหมคะมือออกมาได้สองข้าง อย่างนี้ โอเค ทีนี้เราก็จะดูดน้ำเกลือขึ้นมาที่หลอดนะคะเพตราดูดยังไงคะ ดึงขึ้นมา
ใช่ค่ะก็ทำนิ้วเจก็ได้นะ
ทำนิ้วเดียว โอ้โห ดูดขึ้นมาค่ะ ดูดขึ้นมา เราใช้ 10 cc นะคะ จากนั้นทำยังไงคะเพตรา
ฉีดเข้าจมูกเลย
ฉีดเข้าจมูกเลยค่ะ เพตราจะทำเองหรือว่าให้คุณแม่ทำคะ
จะทำเอง
อยากทำเองไหมทำเองทำให้เพื่อนๆดู
จะทำเปียก
ตาทำไม่เปียกตาต้องยื่นหน้าเข้าไปที่อ่างล้างหน้านะคะ แล้วเพตราก็ทำยังไงคะ จิ้มไปที่จมูกแล้วก็ออกเสียงว่า ดูนะ เพื่อนๆดูเพตรานะคะ คุณแม่ทำให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวเพตราทำเอง วันยื่นหน้าจมูกออกมา ทุกครั้งนะคะ ก็จะมีการอิดออดประมาณนี้ ก่อนประมาณเหมือนลำมวยอะค่ะ สักประมาณ1 นาที แล้วเดี๋ยวชีจะทำได้เอง <laughs> เพตราพร้อมนะคะ คุณแม่ทำเบาๆสัญญา one two จะต้องบอกทุกครั้งว่าแม่ทำเบาๆนะทำเบาๆทำเบาๆโอเคสัญญามีขี้มูกหรือเปล่านะ ออกเสียงว่า จี้จุดหยุดตุ๊ดตุ๊ด พอแล้วเร็วอ่ะเร็วโชว์โชว์โชว์เพตราโชว์ one two ออกเสียงว่า เก่งมากแค่นี้แหละ เห็นไหมคะแค่นี้เองแล้วตูนก็จะเตรียมชิชชู่ไว้แบบนี้นะคะแล้วก็ให้เขาสั่งเองอีกหนึ่งทีเอาเฮ้ โอเคอาตาเพตาโชว์เองตาเป็นพี่แล้วตาทำเอง
จะทำแรงนะจะทำแรงนะ
อ่ะเอามือออกมาอุ้ยพันผ้าแล้วมือมันออกมาได้หรือเปล่าวะ
แม่จับมือก่อน
อ่ะแม่จับมือตาตาทำพร้อมกันนะตาไว้ที่จมูกนะ one two นี่เก่งมากเก่งมากเลยเอาอีกข้างหนึ่งตาทำเองบ้างคราวนี้อ่ะสุดท้ายค่ะเพตาบอกเพื่อนๆที่ออกเสียงว่าอะไร อ่ะตาดูตาดันเองเลยทำยังไงนะเอาไว้ที่จมูกค่ะอีกข้างนึงเอามืออีกข้างนึงมา นั่นแหละ โอ้โห เห็นทันกันไหมคะเพตาดันเองด้วยอ่ะเก่งมากเลยขออีกทีได้ไหมคะขออีกทีได้ไหมคะ เห็นไหมขี้มูกออกมาแล้วเชื้อโรคออกมาด้วยนะคะอัตราทำเองครั้งสุดท้าย
No.
พอแล้ว นี่ก็ทำข้างซ้าย2ข้างขวา2นะคะให้แม่ทำให้อีกเหรอคะโอเค one two นี่น้ำพุ่งออกมาเลยเสร็จแล้วเก่งมากมีไหมคะขี้มูกมีไหมคะตาทำ
ไม่มีแล้ว
มีอีกครั้งหนึ่งแม่เห็นอยู่แม่เห็นอยู่ พอแล้วพอแล้ว เก่งมากเลยโอเคนี่ก็เป็นวิธีล้างจมูกง่ายๆนะคะของเด็ก3 ขวบนะคะตาทำเองได้ไหมคะสรุปเพตาล้างจมูกเองได้ค่ะเก่งมากเลยเย้